HYUNDAI STARIA ของเรานั่นเองนะคะจดทะเบียน 2023 นะคะ ตัวนี้นะเป็นตัว 2.2 นะ ตัวนี้ตัว S นะคะตัวกล้องถอยหลังตัวนี้จะเป็น 180 องศา ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง ก็จะมีผลการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้ 5 ดาวเลยนะคะ ตัวนี้นะ เข้าศูนย์ให้เลยนะคะ ตัวนี้นะมี book ให้พร้อมเลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับแบรนด์เกาหลีเกาใจของเราอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้า HYUNDAI STARIA ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ปี 2022 จดทะเบียน 2023 นะคะ ตัวนี้นะเป็นตัว 2.2 นะ ตัวนี้ตัว S นะคะ รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะมาพร้อมกับรถสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าจะเป็นตัว Daytime นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ไฟด้านนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้นะสัญลักษณ์ฮุนไดนะคะ ตรงนี้นะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น S นะคะลูกค้า เดี๋ยวมาดูล้อกันบ้างนะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยออกห้างมาแบบนี้ให้เราเลย 4 ล้อนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ เดี๋ยวดูที่ปีให้นิดนึง ตัวปียางปี 22 นะคะ ตัวนี้นะตรงรุ่นเลยนะคะ ปี 22 ค่ะ ตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมีให้มาแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านในกันบ้างนะคะ ตัวด้านในนะคะ แผงข้างตรงนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเบาะธรรมดานะคะ ตัวนี้จะไม่ไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะธรรมดาเลยนะคะ ตัวนี้นะที่เบรกมือจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่เบรกมือนะคะมาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction ให้นะคะ ตัวนี้นะมี Airbag ABS ให้ครบเลย แล้วก็เลขไมล์นะคะ 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะยังมี warranty ศูนย์ให้อยู่นะ 150,000 กิโลหรือ 5 ปีนะคะด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะ เดี๋ยวถอยหลังให้ดู ตัวกล้องถอยหลังตัวนี้จะเป็น 180 องศานะคะ ตัวนี้นะ ดูหนังฟังเพลงได้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้แอร์ปรับแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟตรงนี้สวยงามเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 11 ที่นั่งนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง นะคะ ตัวนี้เนี่ยประตูไฟฟ้าสองข้างเป็น 11 ที่นั่งค่ะลูกค้า ตัวนี้นะ ภายในกว้างมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแอร์ทุกจุดมีให้หมดเลยนะคะ เป็น 11 ที่นั่ง นั่งสบายๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วเบาะเนี่ยสะอาดใหม่ไม่มีรอยเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะ สวยเลย ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง ตัวด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นแบบนี้เลย 2.2 นะคะ ตัวนี้นะด้านหลังตัวนี้จะเป็นไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ นี่เป็นตัวเปิดธรรมดาข้างในกว้างเลยค่ะ ลูกค้า นั่งสบายเลย อันนี้ขอบอกเลยนะคะ แล้วก็นี่สุดตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับได้นะคะ พับได้ปรับได้เลยนะคะ นั่งสบายไว้ของ คือค่อนข้างที่จะสบายไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ วันนี้เรามาเปิดราคาโปรโมชั่นกันนะคะ ให้กับลูกค้าที่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ แต่รถเราเนี่ยก็จะมีผลการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้ 5 ดาวเลยนะคะ ตัวนี้นะ ให้ 5 ดาวเลยตรวจสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดราคาว้าวๆให้กับลูกค้าว้าวแน่นอนค่ะคันนี้ ตัวนี้นะคะก็จะมี book service ให้ในการเข้าศูนย์นะคะ ตัวนี้นะเป็น book service นะคะ นี่ เข้าศูนย์ให้เลยนะคะ ตัวนี้นะมี book ให้พร้อมเลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เช็คระยะให้นะคะ ค่ะ HYUNDAI STARIA ของเรานะคะ ตัวนี้นะเป็นปี 2022 จดทะเบียน 2023 นะคะ เป็นรุ่น 2.2S นะคะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเลย 998,000 บาท ฟังไม่ผิดลูกค้า ราคาโปรโมชั่นเอาไปเลยราคานี้เลยนะคะ ใครที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดนะคะ ยินดีเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%เท่านั้นเองลูกค้า แล้วเรายังมีที่ตรวจรถให้อีกนะคะ ตัวนี้นะ เอาไปเลยนะคะ ตัวนี้แถมให้ไปเลย ใครสนใจติดต่อคุณดาวเบอร์โทร 0915429192 หรือ add ไลน์มาคุยกันนะคะ แคปรูปดาวมาเลยก็จะได้โปรโมชั่น 998,000 บาทค่ะ